ดูฟรีตลอดชาติ คุณผู้ชมครับพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับวันนี้แปลกตาไปกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเป็นการรวมตัวของแปดเซียนจากจังหวัดตรังใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วธรรมดาไม่ได้หรอกครับหลังจากแจกเสื้อไปแล้วคนละสิบตัวเดี๋ยวบางหิมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้เลยนะฮะวันนี้ครับพี่ศรีพรเขาบอกว่ากลุ่มแปดเซียนนี้รักกันมาก วันนี้แหละครับผมจะทำให้เขาแตกแยกกันนะครับ ตามความตั้งใจของผมเลยนะฮะเพราะว่าแปดคนแต่จะมีเพียงสี่ชุดจากจานโอเคที่มอบให้ได้แน่ๆสี่คนเท่านั้น ฉะนั้นทุกท่านพร้อมที่จะชิงโชคกับเราหรือยังฮะ พร้อมใช่ไหมฮะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะครับเพราะว่านามบัตรของทุกร้านอยู่ในนี้แล้วนะฮะกติกาง่ายมากนะครับผมเริ่มเทปแรกเลยนะจ๊ะก็คือ ในนี้จะมีนามบัตรของทุกร้านมีทั้งหมดแปดร้านหยิบมาทีละสองล้านสองร้านค้า ถ้าสองร้านค้าพอได้หยิบมาปั๊บนี่คือตู้ของจานโอเค นี่นะฮะ สองร้านค้าต้องมายืนประจำที่คนละฝั่งนะฮะ และเมื่อผมให้สัญญาณนี่คือกุญแจนะครับ นี่คือกุญแจนะครับทั้งสองฝั่งจะมีดอกเดียวที่ไขได้ ผมไม่ทราบว่าอันนี้เป็นของฝั่งนี้หรือเปล่าหรืออันนี้จะเป็นของฝั่งนี้หรือเปล่าฉะนั้น <laughs> นี่คือความนี่คือความซาดิสของทีมงานเรานะฮะ ใครไขได้แล้วหยิบจานโอเคออกมาแล้วก็บอกว่าโอเคดูฟรีตลอดชาติเอาจานโอเคไปเลยหนึ่งชุด นี่ นี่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 สำหรับกลุ่มแปดเซียนเท่านั้นนะกลุ่มอื่นไม่ให้อ่ากลุ่มอื่นไม่ให้บอกแล้วว่าถ้าถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจับสลากเลยดีกว่า มา ผมหาประธานของงานก่อนนะครับ สองใบลูก
จับเลยน้องหยิบมาเลย
หยิบมาใบหนึ่งที่ชอบ เอ่อเอาใบเอาใบที่ชอบ
หยิบก็เองไงลูกนี่ก็ยับมัน
โอ้ยถ้าหยิบทั้งปึกเททิ้งเลยลูกอ่าได้แล้วหนึ่งนะครับ ไออีกอันหนึ่งอะไรดีลูกใบเดียวเอาใบนี้นะครับ โอ้ ใบนี้ครับ ใบนี้ครับคุณผู้ชมครับ คู่แรกของเรานะฮะแน่นอนว่าอันนี้พี่ศรีพรเขาโชว์เก่านะฮะว่าเป็นการ์ดจากเมืองจีนนะฮะ ก็โชว์มีคมขวัญเล็กน้อยว่าไปจีนมาแล้วฉะนั้นเรื่องขายแค่นี้เล็กน้อยมากมาย พี่ศรีพรครับพี่ศรีพรต้องเจอกับ <laughs> ขอเชิญคุณพงศักดิ์จากร้านสมชายการไฟฟ้าครับ พี่สิบาด้วยครับพี่สิบาด้วยครับมาครับ มาครับ มาครับ โอ้โหวันนี้หัวหน้าแก๊งออกก่อนเลยนะฮะ
โอ้ย
ออกก่อนเลยนะครับ
ผมไปทุกที่แต่ผมไม่ได้หมายว่ามันมันอันไหนนะ
โอ้มีมีการเป่าคาถากันเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เอา
พร้อมยังฮะโอ้เดี๋ยวมันจะมีการเปิดตู้ออกมาเดี๋ยวน้องจะอันตรายนิดนึงนะลูกนะ
เอา
เอ คุณแม่ช่วยพาน้องไปแช่ตู้เย็นด้วยครับผม น้องน่าจะร้อนนะฮะดูทรงแล้วนะฮะ สองอันนี้ผมไม่รู้ว่าพวงไหนใช้ได้เอ้ยอย่างเงี้ยตู้เล่น ทำทำท่าจะทำท่า ทำท่าจะขโมยเงินเรี่ยไรวัดแล้วนะฮะ มีแงะตู้เล่นด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสองพวงนี้นะครับผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่าพวงไหนถ้าผมให้สัญญาณแล้วนะครับใครมากับใครเชียร์คนนั้นนะจ๊ะ ถ้าเปิด ถ้าเปิดได้ หยิบจานโอเคออกมาแล้วพูดว่าโอเคดูฟรีตลอดชาติจานโอเคเป็นของคนนั้นไปเลยพร้อมยังฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับหัวหน้าแก๊งเราจะโชว์ก่อนเลยนะครับโชว์เหนือก่อนเลยนะครับถ้ากุญแจถ้ากุญแจผิดพวงส่งคืนกันนะครับส่งคืนกันนะครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้พี่ศรีพรนี่ตามไปดูนะครับแต่ไม่ได้สังเกตเลยนะครับฉะนั้นแล้วแกจะไม่รู้เลยนะฮะว่าเป็นพวงไหนนะครับเอาแล้วครับสมชัยการไฟฟ้าตามมาแล้วครับยังงงอยู่นะฮะอย่าว่าแต่ไขเลยฮะแย่ยังไม่เข้าเลยฮะไม่ใช่รูนี้ครับสองอันนี้ครับสองอันนี้ฮะถ้าคิดว่าไม่ใช่ต้องแลกกันนะฮะต้องแลกกันนะฮะเรามาดูความรักกันของกลุ่มแปดเซียนให้ดีนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับเอามีการข้ามห้วยมาแล้วนะครับเอาละ สลับดอกกันแล้วครับไม่นะ เย้
เฮ้ยเมื่อกี้มันลงนา เฮ้ยเมื่อกี้มันลงนา
ไม่ใช่
ลงใหม่ลงใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันลงนา
ไม่ใช่
มันลงนา
พี่สิบอนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
มันลงนาตรงนี้
ไม่ใช่
มันได้นะดูนะ
เมื่อกี้
เอ้ยมันลงนะ
ไหน ไอ้ลอง ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ครับ
ไอ้ไปพูดเลยพูดเลยพูดเลย
เมื่อเมื่อเย็น เมื่อเย็นผมบอกพี่ศรีพรไปว่าพี่เดี๋ยวพี่แข่งเปิดตู้ชิงจานด้วยนะพี่ศรีพรบอกไม่เอาไม่เอาให้ให้ให้เขาไปเลยให้ลูกทีมไปเลยเขาไม่แข่งให้เพื่อนเพื่อนได้ไปแต่เมื่อกี้พอพี่พงศักดิ์หยิบมาพี่ศรีพรบอกว่ามันใช่เหรอ ลองอีกทีดิลอง
นี่นี่
นี่แหละฮะรักกันจริงๆมันลงนะ
มันลงนะมันลงนะพูดถึงมันลงนะเออใช่ใช่
มันลง อ้าวโละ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 ฮะโละฮะโละฮะคุณผู้ชมครับและ เกมนี้นะครับสำหรับพบอิทธิ์พิชิตโชค special นะครับสำหรับกลุ่มแปดเซียนของตรังโดยเฉพาะเลยนะฮะเกมนี้ประกาศอีกครั้งหนึ่งคนที่ได้จานไปก็คือร้านสมชายการไฟฟ้าครับ ดูรางวัลก็ ภูมิใจมากๆภูมิใจมากๆนะฮะ นี่
ส่งคำทักทายสุขสบายโอเคไหมเจออยู่ใกล้ไกลยังห่วงใยคิดถึงกันโอเควันนี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน
แล้วเทปหน้าใครจะได้ไปตามดูนะจ๊ะ
คือความห่วงใยจากใจฉัน ให้ทุกวันโอเค